ส่งเป็นลูกแม่มาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซ้อนไหล่
ทำได้อะไร
พี่พี่เต้โอเคอ่ะพี่เจนตามทุกคนตามนิดนึง
โอเคครับ
ถูกไหม เมื่อกี้ดีกว่า ได้แล้วค่ะได้แล้วโอเคเลยไปเลยลูก
โอเคครับ มา
ครับ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
ครับพวกเรานะครับ Domundi เจนสามครับผม
อุ้ย
วันนี้อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่มาสัมภาษณ์พวกเราในวันนี้ตอนนี้นะครับกับ fan meeting ของ เจนสามในกรุงเทพนะครับ ก็จริงๆตกใจมาก เพราะว่าเยอะมากจริง
ใช่พี่พี่มา
จริง
ๆ คือเราก็ไม่คิดว่าจะมากเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณในความเอ็นดูนะครับ พวกเราก็เจนสามก็ยังเหมือนแบบ
เด็กน้อย
เพิ่งลืมตาแรกเกิดเลยอะเนาะ
อุ๊ย
เราพุ่งตรงจากโรงพยาบาลมาที่ห้องแต่งหน้าวันนี้เพื่อขึ้น
จริงปะเนี่ย
fan meeting เลยครับ
เก่งนิดนึงประโยคประโยคเมื่อกี้ต้องหันไปถามเก่งนิดนึง
แรกเกิด
แรกเกิดเหรอ
ครับผม
ทำไม
ใช่ครับก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนเอ็นดูกัน แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ครับ
หนูอยู่กันมากี่ปีแล้ว ที่อยู่ด้วยกัน
อุ้ย
กี่ปีแล้วอะ
เจนสามประมาณสอง
สองปีอะสองสองประมาณสองปีครับ
สองปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เป็นไง
ก็รู้สึกว่าทุกคนในเจนสามโตขึ้นเยอะมาก
ใช่
คือแบบจากตอนแรกนี่คือยังออแอออแออยู่
เอาไอ้ยังไงเอาไอ้ยังไง
เอาไอ้ยังไงเอาไอ้ยังไง
ยังไงยังไงยังไง
ตอนนี้หนูไม่อ้อแอแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่น่าอ้อแอแล้วนะ
จริงเหรอ
ดูจากซีรีส์แล้วแบบไม่น่าอ้อแอแล้ว
ว้าว
พี่เก่ง
สารวัตรลงแล้วคุณตำรวจคุณตำรวจลงแล้ว
ครับผม
ครับไปเราไปคำถามต่อไปกันดีกว่า
อ่ะก่อนอื่นอยากอยากให้แนะนำแนะนำตัวทีละคนสักหน่อย
โอเค
ได้เลยครับ
อยากเป็นทางการ
ลาเต้ไหม
สวัสดีครับ ผมลาเต้นะครับผม
อุ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับ
สวัสดีครับ KengHarit ครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
สวัสดีครับ ก้องจีโร่ครับ
สวัสดีครับ โทมัสทีทัศน์ครับ
มีเอฟเฟกต์
โอเคได้เลย
สวัสดีครับเติ้ลวันมานกรครับ
สวัสดีครับเติ้ลมัติมันครับ
สวัสดีครับตีตีวันชิครับ
เมื่อเมื่อกี้น้องก้องบอกว่าสองปีที่ผ่านมาแต่ละคนโตขึ้นอ่ะ
โตขึ้นยังไงบ้าง
ตีรู้สึกว่าเราโตขึ้นยังไงบ้าง
ตีรู้สึกว่า
ดัง
อ๋อได้ครับตีรู้สึกว่าตัวเองพูดเก่งขึ้นนิดนึง
เมื่อก่อนพูดไม่เก่งเลย
เมื่อก่อนไม่กล้าพูด
โอเคพี่เชื่ออ่ะโอเคต่ออ่ะพูดเก่งขึ้น
แล้วก็ได้ได้ skill อะไรเพิ่มอีก
อาจจะมั่นใจขึ้นแล้วก็แล้วก็อาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นนิดนึง
เรื่องอะไรคะที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด
เห็นได้ชัดเลยล่ะน่าจะเรื่องอะไรดี
เต้นไหม
อ่าเต้นก็ได้
เพราะมีคนเต้นด้วย
ครับผม
อ่ะ
เราเป็นมีเต้น
ครับผม
อ่ะพี่พี่เต้น
โตขึ้นยังไงบ้างนะฮะก็น่าจะพูดรู้เรื่องขึ้น
เมื่อก่อนคือ
เมื่อก่อนก็คือพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างตอนนี้ก็อาจจะพูดเข้าเรื่องได้มาก
skill อื่นๆนะคะ
skill อื่นนะฮะอย่างร้องก็ก็ดีขึ้นนิดนึงอ๋อแต่ที่พัฒนานี่เต้นครับเพราะว่าเดี๋ยวได้ดูโชว์แน่นอน
บอกเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเข้างานก็ไม่มีเต้นเลยนะ
ไม่ใช่เพราะโดยปกติอ่ะ
เข้างานแล้วไม่มีเต้น
ในฐานะของการร้องเพลงเออนี่เดี๋ยวคือ
ครับผม
step dance เลย
ไม่วันนี้เรามานั่งสมาธิกัน
ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ่ะอ่ะเฟิร์สวันค่ะลูก
ครับ
เราพัฒนาอะไรบ้าง
เอาพูดเก่งขึ้นยัง
พูดเก่งขึ้นครับผมแบบพูดแบบว่ารู้เรื่องขึ้นนิดหน่อยนิดนึงแล้วก็เฮ้ย
เรื่องร้องเพลงเนาะ
ร้องเพลงร้องเพลงก็ก็เก่งขึ้นนิดหน่อย
อ่า
แล้วก็เต้นเต้นเริ่มพอได้ครับแล้วก็แสดงแสดงก็ก็เริ่มพอได้
โอเค
ค่อยๆเริ่มก่อนเนาะ
ค่อย
พี่โทรแล้วครับ
พี่โท
ครับสิ่งที่ผมได้พัฒนามาเอาจริงๆแบบมี main หลักเลยก็คือเรื่อง inner ครับ
ๆ
เรื่องการแบบใช้อารมณ์ให้ได้ดีขึ้นแล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองครับผมในแบบในเวลาการทำงานอะไรพวกนี้ครับ
ถามได้ไหมคะว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนแบบไหนทำไมต้องใช้วิธีการจัดการอารมณ์ตัวเอง
อ๋อ มันเป็น feel เหมือนกับว่าแบบเออก็คือต้องแยกอะครับแบบว่าอะไรเรื่องเครียดแล้วแบบอะไรจัดการได้อะไรจัดการไม่ได้ครับตอนนั้นยังแบบเด็กๆอยู่ไงตอนนี้แบบเริ่มมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วครับ
อ่า
กล้องเหรอคะ
ครับผมก็กล้องเอาเป็นการพูดแล้วกันครับ ก็เมื่อก่อนเราอาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไง
ทุกวัน
ตอนนี้คือ
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็แบบเข้าแบบพูดเข้าเรื่องได้เก่งขึ้นละกัน
คือเมื่อก่อนคือไม่สามารถเริ่มต้นประโยคได้
เริ่มได้ครับแต่มันจะออกไปไกลหน่อย
เอาไปหาจุดจบไม่ได้แล้วเรื่องร้องเรื่องเต้น
ก็รู้สึกว่าก็พัฒนาขึ้นทั้งหมดครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่
น้ำปิงจ้ะลูก
ครับก็ตั้งแต่ Reality พี หนึ่งนะครับ ตอนนั้นยังรู้สึกไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าจนมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าเก่งน้ำปิงขึ้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะอ๋อ
ประโยคใหม่
อ๋อประโยคใหม่
เราต้องไปเรียนประโยคละ
ไม่ รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นในทุกวัน เพราะว่าแบบเราก็ได้โอกาสไปทำหน้าที่ต่างๆ ในงานต่างๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นคนที่จากเป็นคนที่ขี้อาย ตอนนี้ก็ยังขี้อายอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เป็นคนที่
ขี้อายขึ้นด้วย
ขี้อายขึ้นแล้วก็ แล้วก็กล้าคุยกับกล้าคุยกับพี่ๆนักข่าวกล้าคุยกับคนอื่นน้อยลงคือค่อนข้างที่จะแบบ introvert เลยอะพักหลัง
นี่ introvert แล้วเหรอ
introvert ละแล้วก็ไม่ค่อย
เพราะเพราะเพราะเราเก่งขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะเรามีเก่งของตัวเองแล้ว
เก่งน้ำปิงอะเก่งน้ำปิง
อ่ะหมดยังน้องปิงมีอะไร
ขอโทษแทนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ แต่ว่าพวกเราโตขึ้นแล้วจริง ๆ ครับอ่ะพี่เก่งต่อได้เลย
ครับ
พัฒนาตรงไหนบ้าง
พัฒนาเหรอฮะ น่าจะเรื่องการพูดฮะเพราะจำจำได้ว่าเรียลลิตี้ครั้งแรกที่แบบเรามีพี่ๆนักข่าวมาสัมภาษณ์อะทุกคนเกรงกันหมดเลย แล้วก็คือเรามีการวางสคริปต์ไว้ตอนนั้น แล้วเราก็พูดตามสคริปต์ตามสคริปต์จนจบเลย แต่พอทุกวันนี้ดูทุกคนแบบเป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้นก็ก็ดีดีใจอะ
เยอะจนเกินไป
นะดีดีแล้วเป็นตัวของตัวเอง
บอกใครอะเสียงคือดีแล้ว
KongJiro บอกเป็นเยอะเกินไปบางที
ครับ
ครับผมก็สิ่งที่พัฒนามากขึ้นก็คือแบบว่าเออผมแบบว่าเป็นคนที่แบบเริ่มกล้ามากขึ้นฮะใช่
ว่าเรื่องอะไร
ก็แบบว่าเรื่องการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ฮะแบบว่าเคยพูดน้อยแล้วก็เป็นแบบกล้าพูดน้อยไปอีก
กล้าพูดน้อยไป
อ๋อไม่ใช่
กล้าพูดเยอะขึ้น
ครับพูดเยอะขึ้น
อ่าพูดเยอะขึ้น
ใช่ฮะครับผมแล้วก็ทักษะต่างๆหลายด้านเหมือนกันฮะใช่ฮะ
ครับผมก็ก็น่าจะเป็นการพูดครับ เพราะว่าอยู่กับทุกคนมานานก็เขาพูดเยอะกันผมก็ต้องเริ่มพูดเยอะบ้างครับ
อ่า
เวลาอยู่รวมกันใครพูดเยอะสุด
พูดเยอะสุดเหรอ
เอาใหม่ดีกว่าใครพูดรู้เรื่องสุด
ผม
โอ้โห
พูดรู้เรื่องสุด
เนี่ย
พูดเยอะสุดเลย
มีความมั่นใจสุดเลยอ่ะทำไมก็รู้สึกว่าเราพูดรู้เรื่องสุด
ไม่ครับผมไม่มั่นใจหรอก <laughs> ผมยกไปก่อน
เออ
ใครใครใครจะเป็นตัวแปร
ใคร เออจะมา
ต้องเป็น
อยู่รวมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นพี่น้ำปิงแล้วกัน
ฮะหมายถึงว่า
พูดรู้เรื่องสุด
ก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะหลักฐานเราพูดได้อะไรที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นเนื้อความสำคัญอยู่แล้วเวลาที่เราพูดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ น่าจะเป็นอ่าทางฝั่งของคุณ First One นะเพราะว่า คือไม่ใช่แค่พูดธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้เขาพูดแบบมีจริต ที่เขา
ไม่เคยเห็นเลย
ขายบัตรขายอะไรอ่ะคือเขาอยากดูแบบสดๆ แบบว่าด้วยตาเนื้อ
ถ้าสมมติมันเลิศยังไงลูกมัน
สตรีมมิ่งยังยังซื้อได้อยู่ไหม
สตรีมมิ่งยัง
สตรีมมิ่งได้อยู่เร็ว
ก็ซื้อสตรีมมิ่งกันได้นะครับใน chicken melon dot com ยังสามารถกดกันได้
ถูก
ไม่กดได้อยู่ใช่ไหม
นั่นน่ะสิครับผมก็น่าจะติดมาจากพี่นัทแหละฮะ
คือเมื่อกี้ที่บอกไปว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาเราก็เรียนรู้กันมากขึ้นเนาะหมายถึงว่าเรียนรู้และเติบโตกันมากขึ้น
ครับ
มองเป้าหมายไว้ยังไงอ่ะเพราะอันนี้คือถ้าเทียบแล้วมันแค่สองปีเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเอง อืมแล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อ
มีใครมองเป้าหมายของตัวเองไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายของของตัวเองหรือว่าทั้งหมดเลย
ทั้งได้ได้หมดทั้งตัวเอง
จริงๆอ่ะผมผมดีใจนะที่ได้เห็นเห็นภาพแบบนี้อีกครั้ง เพราะว่าผมรู้สึกว่าการได้ใช้เวลากับกับเพื่อนๆ น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนมันมันมันหายากมากๆ ปีหนึ่งหรือว่า สอง ปีเราจะได้ใช้เวลาแบบนี้ร่วมกัน รวมถึงพี่ๆแฟนคลับด้วยฮะก็อยากให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ครับผมมี ดี เอ็ม ดี Land ต่อไปมีแฟนมีตของ Gen สาม ต่อไปเรื่อยๆฮะก็หวังว่าจะได้มีอะไรดีๆแบบนี้ครับผม
แต่นี่คือจริงๆแล้วคือเราเคยไปจัดรวมกันมาแล้ว ที่
ที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้น เพราะอันนั้นถือว่าครั้งแรกป่ะที่รวม
อันนั้นครั้งแรก
ครับ
ใช่ครับครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลยครับ
อืมเป็นไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกว่าเอ่อพี่แฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมาก ๆ เลยครับเอ่อเรารู้สึกว่าพวกเรา enjoy กับการทำโชว์มาก ๆ แล้วก็แบบดีใจมาก ๆ เลยครับที่ได้ไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นครับผม
แต่แบบมันก็คือแบบแฟนมีครั้งแรกแบบพวกเราก็แบบมีตื่นเต้นแล้วแบบมีหลุดบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ครั้งที่วันนี้ครั้งที่สองไม่ตื่นเต้นแล้ว
ก็อยากตื่นเต้น
แต่ตื่นเต้นน้อยลง
ใช่
แล้วลงเยอะเลย
เออเยอะเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลยเหรอ
อ่ะแล้วเราโชว์ล่ะคะ
แต่ละคนจะมีอะไรมาโชว์บ้าง spoil ได้ไหม
spoil เหรอ
จริงๆ วันนี้เรามาในธีม high school ครับ
อ่า
เป็น feel แบบว่าย้อนวัยย้อนวัยครับ
อันนี้บอกได้เหรอ
ฮะ
ได้
บอกได้สิบอกได้
ย้อนวัย
โอ้โหดูไม่ออกเลยคุณน้อง
ไม่ แค่ recheck เฉย
ใช่ครับ ก็มาในธีม high school แล้วก็จริง ๆ วันนี้เรามีเกมมาเล่นกับแฟนๆทุกคนด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้บอกได้เหรอ
ได้
ได้ได้ครับ
ก็คือทุกคนต้องตื่นตัวตลอดเวลานะเพราะเกมจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้อย่างเงี้ย
ถูก
ใช่ครับ
อาจจะแบบคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้
ใช่ อาจจะเชิญขึ้น stage แล้วมาเต้นด้วยกัน
โอ้หรือเปล่า
คือเราอาจจะลากขึ้นมาเต้นด้วยกัน
สายโหดเหรอสายโหดจะได้เห็นอะไรบ้างจะได้เห็นอะไรบ้าง
เห็นอะไรบ้าง
เอางี้ให้พูดถึงโชว์ของแต่ละคนเอาแบบเอาแบบแค่ spoil ว่าโชว์ของตัวเองมันเป็นยังไง แฟน
โอ้
แฟนจะต้องจับตามองขนาดไหน ฝั่งไหนก่อน
อ่ะเริ่มที่ลาเต้
ลาเต้ลาเต้
โชว์ผม
spoil spoil
สู้เขาลูก
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะ
อ่าว้าวไหมว้าวไหม
ว้าวยังไง
ว้าวยังไงว้าวยังไง
มันว้าวยังไงมันว้าวยังไง
เออ
อืมคิดว่าน่าจะชอบครับเพราะว่ามีมีแขก
เฮ้ย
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 ไม่ไม่รู้ไม่รู้
พูดได้เหรอ
ไม่น่าใช่
พูดได้เหรอ
ไม่ทันแล้ว
จบแล้ว
มีพี่ออฟครับผม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ถูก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 
เก่งมากอ่ะเก่งมากครับ
ครับครับ
ใครมาเจมส์ใครมา
ครับใครมาล่ะครับ
อ่ะเจมของเจมได้เห็นอะไรคะ
โชว์ของผมใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็อาจจะได้เห็นเอ่อความน่ารักครับผม ใช่ฮะ
น่ารักมากกว่าตอนนี้ไหม
นี่
น่าน่าถ้าอยู่บนเวทีน่าจะเยอะกว่าตอนนี้ครับ แล้วก็เฮ้ยไม่พูดถึงทุกคนดีกว่า ครับ
อ่ะพี่เก่งค่ะ
ครับผม
จะได้เห็นอะไรครับวันนี้
เราจะได้เห็น
พี่เก่งเต้น
เอ่อ step การเต้นแน่นอน เพราะว่าผมคือ main dance ไงนี่
เออมันได้มันได้อ่ะ
แน่นอนฮะ
เออ
น้ำปิงน้ำปิงน้ำปิง
อ๋อ ของน้ำปิงนะครับก็จะได้เห็นการโชว์อะไรที่แปลกใหม่
อืม
แต่ว่ามีความเรียบง่าย แล้วก็มีความค่อนข้างที่จะแปลกตา แต่ว่าก็จะถูกใจ แต่บอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นละกัน
ว้าว
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ ดี เอ็ม ดี Friendship นะครับก็เราได้โชว์หลาย ๆ ด้านเนาะก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะได้เห็นอีกอีกอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจที่แบบหยิบมาให้พี่ ๆ เห็นว่าเอ้ยเราแบบมีพัฒนาการมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
คือคือถ้าคนดูได้ดูแล้วอาการเขาจะเป็นยังไง
อาการเหรอครับ
เอออาการเขาจะออกอาการยังไงไม่ได้ดูโชว์ของปิง
คือน้ำปิงว่าทั้งหอน่าจะเงียบครับ
ทำไมอ่ะ
กำลังตกตะลึง
พอฮอปอยู่ไง
ฮอปอยู่ ไม่โชว์เดี่ยวผมก็มีแขกพิเศษเหมือนกันนะครับ
อุ๊ยจริงเหรอ
ไม่ได้โชว์คนเดียวนะครับ โชว์เดี่ยวผมอะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเพื่อน
ไม่
เริ่ม
แขกพิเศษมันก็มีได้หลายอย่างหรือเปล่าเราอาจจะ
อ่า
เรามีหลาย alter ego อะไรมากมาย เรามี personality ตั้งมากมายใช่ไหมครับ ก็ไปรอดูดีกว่า คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกสนาน ว้าวซ่า ว้าวไฮ
ว่าให้ไม่ว่าอะไร
ใช้ศัพท์ไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย
ตอบตอบตอบ
มากล้อง
เอาไว้เหมือนเขา
ฮะ
อ่ะสู้เขา
สู้เขา
ตอบสู้เขา
สู้เขาเรามีอะไร
ตายละ
ตายเลย
ครับก็ของก้องนะครับก็จะเป็น ทุกคนน่าจะชอบแล้วกันแบบ spoil ไว้ว่า ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นก้องทำอะไรแบบนี้
เฮ้ย
วันนี้กล้องจะหอมหัวพี่โทมัส
ว้าย
ไม่
ก็เคยแล้วนะ
เฮ้ย
อย่านะ
รอเล่นรอเล่น
ครับก็อยากให้ทุกคนรอดูแล้วกันนะครับว่าของก้องจะเป็นอะไรแต่ว่า ทุกคนน่าจะชอบแน่นอน
อืม
ก็คือเป็นโชว์ลิลลี่จะบังพี่ทำไม เราจะได้เห็นบนเวทีไหมฮะ
ไม่
เฮ้ย
We never know
เรามาไว้มาไว้ตรงนี้
ตอนนั้นหน้าน้ำปิงเป็นยังไงไม่มีใครทราบ เพราะกล้องรีบบังพี่
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์
เอาอันนี้อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้คือโชว์จริงแค่ในบนเวที
อย่าไปบอกเขา
อ่ะพี่โทมัสคะ
ครับก็รู้สึกว่า เอาจริงผมไม่เคย อาจจะไม่เคยโชว์ด้านนี้ให้พี่ๆแฟนๆดูเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ด้านซ้ายเหรอ
ด้านหลัง
เราก็ทนอยู่เกิน
ด้านหลัง
เอ่อ
มีต่อไหม
เวลาโชว์อาจจะสั้น
อ่า
แต่ความรักที่ผม
ว่าและเล่นมุกอีกแล้ว
เขาเล่นเขาเตรียมมา
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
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 เอาใหม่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 
ใจแล้วนะ
เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินใช่ไหมครับ
พี่หมื่นฟ้าเอาใหม่ลูก
มามา
ใหม่นะ
หนึ่งสามสองหนึ่งกล้องกล้อง record อยู่ action
ครับ ถึงความรักผมนั้นสั้น แต่ความรักที่ผมให้พี่นั้นยาวนาน
ไม่ใช่นะ
เวลาโชว์เวลาโชว์เวลาโชว์
เอาให้เอาใหม่
โชว์ผมจะสั้นคุณโบทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอ่ะอ่ะเริ่ม
scene หนึ่ง cut สาม action
ถึงโชว์ผมจะสั้น แต่ความรักผมให้กับพี่ๆนั้นยาวมากเลย
โอ้
โห
กว่าจะคม
โคตรคมอ่ะ
กว่าจะคม
กว่าจะคม
งงตั้งนาน
เก่งมากลูก
ครับ
เปิดบ้านละครับ
เอาละ
เอาละ
แย่ๆนะ
คิดอยู่
เอาไหมเอาสักเอาสักคำ
ผมบอกเลยว่าโชว์ผมเนี่ย
เออ
เออ
หุย
ทุกคน
อะไรอ่ะ
เอาขอ ผมบอกเลยว่าผมจะโชว์เต้น B-boy ฮะ
บอกเลยเหรอ
ให้มันรู้ไปเลย
เฮ้ยอย่าไป spoil
เฮ้ยจริงๆผมสามารถโชว์นี้ได้เลยแต่ว่าขอเก็บไว้ก่อน
พี่โทมัสขยาย
เอาเลยเอาเลยเมื่อกี้เมื่อกี้แบบหยอกเล่นเฉยโชว์โชว์ผมเนี่ยคือ
พี่
เป็นสิ่งที่ผมแบบว่าไม่ค่อยถนัด
ว้าว
ครับ
แต่ก็คืออยาก
อยากแค่แบบอยากอยากทำไปเฉยแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่
พี่เติ้ลค่ะ
ครับผมก็โชว์เต้นนะครับก็เป็นแบบว่าชาวร็อกชาวร็อก
ว้าว
จะออกมา
กระโดดแล้ว
เลยนะ
เอาไปเป็นร็อกเลยวันนี้
เอาแล้วมีกุญแจไหม
ฮะ
กุญแจ
เอากุญแจมาทำไมอ่ะ
เอาล็อกอะ
ครับผม
อุ้ย
ครับแต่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 ว่าแต่ว่าโชว์ของพวกเราเนี่ยไม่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 ได้เหมือนที่ญี่ปุ่น เพราะว่าเราตั้งใจแบบออกแบบโชว์มามาใหม่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่า fan meet เนี่ยเป็น first fan meet ของพวกเราที่เป็น full fan meet จริงๆ ก็เลย รู้สึกว่าอยากเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็มีดีไซน์มีโชว์อะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนดูแน่นอน
อ่ะแล้วถ้าย้ายประเทศคือมีเวอร์ชั่นใหม่ไหมครับ
มีแน่นอน
ประเทศไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับเจนสามยังว่างอยู่เลย
เราสามารถร้องเพลงได้ทุกภาษา
ได้
อ่ะพี่ตีล่ะคะโชว์ของเป็นไง
ครับ คือ ของโชว์ของตีเนี่ยอาจจะมีความท้าทายเพิ่มเข้ามานิดนึง
นั่นก็คือ
โหนสลิง
เอ่อคือปกติเนี่ยจะมีคนอยู่บนเวทีด้วย
แล้วอันนี้ไม่มี
แต่ว่าคราวนี้ต้องรอดูเอง
แป๊บนึงนะแล้วหนูอยู่บนเวทีไหม
ไม่ตี
ไม่อยู่อยู่
อยู่อยู่
ปกติมีคนอยู่บนเวที
อยู่แต่ว่า
ตีเต้นข้างล่างเวทีหรือเปล่า
อาจจะแบบอาจจะเป็นแบบการท้าทายแบบใหม่แบบโชว์คนเดียวอะไรแบบนี้
อ๋อ
เล็ก
คนเดียวจริงเหรอ
คนเดียวเลยเหรอ เหงาไหมอ่ะ
เหงาไหม
เหงา
เออเราจะเราจะหาคนไปโชว์เป็นเพื่อนเขาเหรอก็
ฮะอะไรอ่ะ
อ่ะเรามีคนถามว่าต้องทำยังไงตี
อะไรนะฮะ
เหงาเราต้องทำยังไง
อ๋อเหงาแล้วต้องทำไงก็
นี่ไงที่บอกนะว่า
นี่ไงมีพี่ๆทุกคน
ไม่ใช่เราจะไปสุ่มแฟนคลับขึ้นมาเต้นกับพวกเรา
ด้วย จริง
เกือบละ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าแบบถ้าแฟนๆประเทศอื่นอะไรเขาอยากดูก็มีโอกาส
อ่า
ปิงโปยมา
ใช่ครับ ใช่ไหมครับโทมัส
อ๋อใช่แล้วครับผมถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆแฟนๆ
ภาษาอังกฤษสิครับเพื่อน
อ๋อโอเคครับ
ไหนโชว์หน่อย
uh, if you guys want to watch our fan meet, you guys can buy <laughs> our live stream ticket at ticketmelon dot com. Yes.
Yeah, we can go around the world if you if you want me and Gen three and everyone uh, to go you your country.
Yes, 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 yes.
Just call do domunditv
domunditv
company.
Option option
A option.
Option.
We ready to go.
Yeah.
คราวหน้าขอสลับที่ได้ป่ะ เอาไปสองคนกลางห่างกันหน่อย
เอา
ห่างกันหน่อยลูกคู่เหลือเกิน ก็คือถ้าใครประเทศอื่นๆ อยากเจอกับพวกเราก็ได้
เพียงแค่
มีเวลา
เพียงแค่อะไร
กริ๊งกริ๊ง Hello option
ไม่แต่ว่าภาพรวมคือทั้งแฟนมีตที่ญี่ปุ่น แล้วก็แฟนมีตที่ไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดการสนับสนุนของแฟนคลับที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่
จริง
DMD Friendship The Reality นะครับ จนถึงตอนนี้หรือใครที่เพิ่งมาค้นพบกันหรือว่าอะไรก็ตามรู้สึกว่าทุกการ support ของทุกคนเนาะแบบมีความหมายมาก ๆ ทุกครั้งที่เราไปซ้อม meet กัน ซ้อมโชว์ ซ้อมอะไรก็ตามคือ เรียกว่าเราเต็มที่มาก ๆ แล้วก็แต่ละคนก็พยายามงัดเสน่ห์ของตัวเองออกมาโชว์ให้ได้มากที่สุดก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ยังรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราทุกคนจนถึงตอนนี้นะครับที่ก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนยังอยู่เติบโตกับพวกเราเจนสามแบบนี้ไปเรื่อย ๆ ครับ
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยหนาวอะ
อ่ะกิน insert ก่อนลูก insert
หนาวไม่หนาวหนาวปะก็ยังหนาว
ไลฟ์หมายถึงเมื่อกี้ที่พูดไม่มีใครสามารถตัดไลฟ์ได้นะ
อันไหนนะฮะ
ไหนคือไลฟ์เหรอ
มีไลฟ์ด้วยเหรอ
คืออะไรครับทั้งหมดไลฟ์
เอ้ยแป๊บนึงนะ มีไลฟ์ด้วยเหรอไลฟ์
ไลฟ์
อ้าว
ทุกคนตรงกลางก่อนนะครับ
เนี่ย
เต้นอย่างไรเต้น
ได้ไหมฮะ
แล้ว
ตรงนี้ก็มีนะคะ อีกรูปนึงนะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะฝั่งนี้นะ
เอาฝั่งเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะตรงกลางตรงกลางหมดหรือยังคะอ่ะเอาตรงกลางก่อนลูก
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองโอเค
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เดี๋ยวเรียงฝั่งนู้น
อ่ะโอเค งั้นเรียงจากฝั่งนี้ก่อนนะลูก จะได้มองฝั่งเดียวกัน
อ่ะกล้องพี่ก่อนนะลูกนะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
อ่ะมองไล่ไล่
เรียงไปเรียงไปทุกคน เรียงไปอย่างนี้นะ
ฝั่งนี้หมดยังคะ หมดแล้วนะคะหันไปฝั่งนู้นลูกไม่ได้ เมื่อกี้บอกว่าถามว่าตรงกลางหมดยังทำไมไม่
ไม่ทันบล็อกแม่
แม่ยืนก็บังก็
โดนนะโดนนะโดนนะ
ฝั่งนู้นโอเคนะคะอันตรงกลางอีกรอบครับลูก
กล้องนี้นะคะกล้องนี้กล้องนี้นะกล้องนี้นะ กล้องนี้นะลูก ป้าป้าขอมือถือกล้องนี้ครับ กล้องนี้ครับ กล้องนี้นะขอตรงได้อีกรอบนะกล้องนี้นะคะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเลยค่ะเปลี่ยนท่าหน่อย
ต้องคิดเป็นเลขสามสิพี่เก่งเออเออ
เลขสาม I love you I love you
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทำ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 
ขอภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยนะกล้องนี้นะดูแบบแบบโอ้ยจ๋ากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
เลขสามพี่ขอเลขสามหน่อยครับขอเลขสาม
ไม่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 
ไม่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 ได้อย่างนี้โอเค โอเค อ่ะเลขสามได้เลขสามได้โอเค
เนี่ยแหละ